นี่ อ๋อกล้องใกล้ๆ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแหมแล้ว ช่วงนี้ใส่หมวกนะครับ เพราะว่ามัน อะไรอย่างก็มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันมีหมอกครับเดี๋ยวจะเป็นหวัด วันนี้ได้หมึกมานะครับคุณผู้ชม วันนี้ครัวรัฐฉานจะ ทำเป็นยำหมึกนี่แหละครับ ลวกหมึกแล้วก็ปลาหมึกนี่แล้วก็เอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับราดข้างบนมันนะครับ นี่ มาลูกเครื่องปรุงก่อนนะครับ ปรุงก็นี่สูตรน้ำจิ้มนะครับ น้ำตาลปี๊บชูรสน้ำปลานะครับ แล้วก็พริก ตามด้วยมะนาวขิงแล้วก็กระเทียมต้นหอมผักชี โหระพาผักกาดหอมนี่แหละครับ แล้วก็ยอดถั่วน้อย นี่เห็น เต็มโต๊ะเลย อันนี้เป็นใบเตยกับตะไคร้นะครับ ข้างนี้ก็จะมีดูมะแตงมะทั่วรากชู ชีลาว ตอนแรกเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องต้มไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเอาขี้ออกครับ เดี๋ยวเตรียมอันนี้ ไปต้มก่อน ต้มแล้วค่อยเอา หมึกไปลวกนะครับ กันข้าวนะครับ จะได้มีกลิ่นหอม อันนี้ด้วยนะครับโหระพา ให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ ค่อยเอาหมึกลงนะครับไปวางกระทะแล้วครับ เอาละครับวางกระทะลงแล้ว โอ้ ใส่น้ำแล้วนะครับ ลงไป ให้น้ำเดือดก่อนนะครับระหว่างที่รอน้ำเดือดเราไปเอาขี้ปลาหมึกออกก่อน เอาละครับ น้ำเดือดแล้วนี่ครัวรัฐฉานได้มาแล้วนะครับนี่ เอาขี้ออกแล้วเอาหมึกลงไปเลยครับ นี่ ลวกทิ้งไว้ประมาณ นี่นะครับ ประมาณ10 นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาออกเอาละครับระหว่างที่รอหมึก สุกแล้วก็เตรียมน้ำจิ้มมาแล้วนะครับ ก็กระเทียมนะครับ ก็รากผักชีนะครับผม ขิงนะครับผม มะนาว คลุกให้ละเอียดก่อนนะครับ เอาละครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ผงนัวครับ หมึกนี่ใส่แซ่บๆเลยนะครับ เปรี้ยวๆเลย มันจะได้อร่อย น้ำปลานะครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ เอาละครับที่นี่ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูปลาหมึกก่อนนะครับ ว่าสุกหรือยัง โอ้น่าจะได้แล้วครับ นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห นี่ครับผม ดู โอ้โห นี่ครับผม เอาละครับนี่ปลาหมึก ราดจิ้มแล้วนะครับนี่
Wow.
กล้องใกล้ๆเดี๋ยว ก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับ นี่หมึกนะครับ นี่เลย ขออนุญาตใช้มือนะครับ เปิดออกไป โยเดี๋ยวว่า เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมมันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมแล้วก็มันลวกปลาหมึกมันมีกลิ่นหอมของข่าตะไคร้มันนะครับ เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับ เป็นเรื่องละ จุกี้ ดูผักครับ เผ็ดครับ แซ่บอีหลี คลิปนี้ออกมานี่แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ